ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมบ้าน บ้านเล็กน้อยอีกหลังนึงนะครับ อ่าครับ อันนี้ก็บ้านบุเสือ เป็นเอ่อบ้านย่อยจากเอ่อหนองโจดนะครับ
คือว่าอีกมหาอีกลูก เขาไม่ส่งกันไม่เลยหรอก เอามาพาไปพาไปเด้อพาไปเด้อ
อ่าเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวพาต้องไปให้ไหม
ครับครับไม่ส่งก็พาไป
จะพาไปเดี๋ยว
ครับครับ
อ่าอันนี้เราอยู่บ้านอะไรลูกบ้าน
บ้านบุเสือครับ
บ้านบุเสือ
ครับ
เป็นเป็นบ้านย่อยจากหนองโจด
บ้านย่อยจากน้องโจดครับ
อ๋อโอเคครับ
ไปลูกค่อยๆแล้วลูก
อันนี้ก็
ถ้าไม่ค่อยก็กระโดดลงน้ำเลยลูก
โอ้ติดลำมุน
โอ้ละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ บ้านเลี้ยงไก่ไรครับ อ๋อ บ้านยังเออน้ำอยู่ครับ
ลงน้ำ ในครัวยกยังลงข้างในยังไง
อันนี้ตอนนี้น้ำมันถึงไหนปะแม่
นี่ถึงนี่ค่ะ
น้ำถึงนี่เนาะ แซงลงไปก็ถึงเอวเกือบเอวไหมประมาณนี้เกือบเอว
ประมาณ
โอเค เด็กน้อยอยู่มไหนเนาะม
อยู่มห้าค่ะ
ห้าทับ
ทับอะไรทับแปด
ทับแปดเนาะ
เกือบเกือบ
ตอนนี้ก็ได้รับความลำบากยังไงบ้างครับ
ค่ะก็
เรื่องน้ำเรื่องท่า
เรื่อง เรื่องน้ำเรื่องท่าก็
เราเด็กน้อยไปโรงเรียนยากไหม
ก็มีรถมารับถึงบ้านเพราะว่าถนนมันไม่ท่วม
ถึง ถนนไม่ท่วมเนาะ
ท่วมแต่หน้าโรงเรียนนะคะ
ผมทำงานโรงเรียน อืมตอนนี้ก็
ก็ลำบากแต่ตอนเข้าห้องน้ำนะคะ
ครับ อันนี้บ้านบุเสือนะครับ
จ้ะมารู้สึก
อันนี้ก็
ไปสิไป
อ่ะไปก่อนเลยครับ ตอนนี้เราไปก็ต้องอันนี้น้ำยังเออรอบบ้านเลยครับ
ไปเดี๋ยวยังไง
เข้าห้องน้ำอ่ะปะขึ้นเลยครับ ผมจะได้ตามไป ไอ้ตัวนั่นก็ขึ้นถึงอะไรไหมไอ้ที่คาบน้ำใช่ไหม
จ้ะเขตขับ
แค่คาบน้ำครับ ก็ประมาณเกือบ เกือบเอวแล้วครับ ครับ อันนี้ตอนนี้เรามาก็มา น้ำรอบบ้านนะครับ ก็ยังไม่แห้งแล้วก็ มีอีโปงใช่ในการ ไปนู่นไปนี่นะครับ ครับ ครับ
เรียนมาไหม
เด็ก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 น้อยมาไหมลูก
นนเพิ่งไปโรงเรียนเมื่อกี้อาจารย์บอกให้รอรอไม่ไหวเลยกลับ
ไอ้สามรถพ่วง
ตรวจมอเตอร์ไซค์
นะ โอ้
นี่อ่ะมอบแม่ก็ได้อ่ะมอบแม่อ่ะ อ่ะแม่แม่อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ใต้ถุนบ้าน <laughs> ทางก็ลงไม่ได้ครับ เป็นน้ำทะเลอ้อมบ้านเลยครับ ครับ โอเคครับ อ่ะยืนตรงนี้แหละครับอ่ะอันหน้ามาเลยหันหน้ามา
นะแล้วลูกนอนอยู่ตรงไหน
นะลูกนอนตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นบอลกินบอล
บนกินบนอยู่เนาะ
นั่งเล่นค่ะ
โอเค
เราเอายังไงจะยืนหรือจะนั่ง
อ่ะ นั่นแหละครับหันหน้ามาหันหน้ามา ตอนนี้ก็ลำบาก
ตามสภาพครับพี่
มานั่งนั่ง
ตามสภาพ
อันนี้ก็ของอีลุงตุงนาง
เอานั่งนั่งดีกว่า
อ่ะพวกเรานั่งลงโอเคครับ
ตามสภาพครับไม่เป็นไร ตามสภาพเลยละ
อ่า
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ มองกล้อง มองกล้องครับ หนึ่ง สอง อีกรูปครับ หนึ่ง สอง ครับ
อันนี้ของโรงเรียนนี่แหละครับมาดูแลกันเนาะเวลาเดือดร้อนเนาะ
หันกล้องตรงไหน เปิดเปิดโทรเอ่อเปิดกล้องคืน
อ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวกล้องไหนอีกแก กดตรงไหน นี่ได้แล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวถ่ายก่อน
นั่นแหละกดเลยครับโอเคกดเลยกดเลยแชะ โอเคได้เลยครับ
ครับ
วันนี้ก็มาเยี่ยม
ครับ
ให้ช่วยตั้งบ้านก่อน
ทำจะนิดหน่อยๆเลยครับเด้อมาดูแลกันเลย
จ้าขอบคุณค่ะ
สู้ๆ
จ้า
กำลังใจครับ
อันนี้บ้านบ้านของเด็ก
น้ำยังไหล
นายอะไรนะ
เด็กหญิงเออจุฑารัตน์ภูศรี
จุธารัตน์
ตรงนั้นไปยังไง
ภูลศรี ภูลศรีมห้าทับแปดใช่ไหมครับ โรงเรียนโนนสูงที่วันนี้ก็ชาวทีสนีก็ได้มาให้กำลังใจ ครับประสานห้างแห่งมีเงินให้ด้วยสักห้าร้อยบาทโอ้เพราะว่าเราเราอย่าอยู่นานได้เพราะว่าน้ำหนักมันมากบ้านมันทึมเลยครับนี่พูดจริงๆนะครับไม่ได้ว่าไล่เด้อเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำความลำบากให้เขามากขึ้น
ใช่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 
เดี๋ยวมันจะ
<laughs> ลูกหลานก็ยังนอนอยู่โอเคไปไปเราทยอยครับเธอเอาขอบคุณหลายๆด้วยครับถ้ามีอะไรหน้ามามากๆก็มาบอกกันทีก็ได้นะครับจะได้ ทำรอบสองรอบสามมาช่วยกันดูแลต่อไป โอเคครับโอ้ยพี่น้องเอง เกิดความลำบากเนาะครับ
ทยอยกลับเข้าไปลูก
เอ๊ะ
แล้วนะจัวท้าย นี่แหละบรรยากาศที่แท้จริงแล้วนี่ไหม
ของแท้ ไม่ได้หลอกครับ
ของแท้เลยของแท้ของแท้
โอ้ดูหน้ามาด้วยครับ นี่คือแบบ
ครับ
ปินจิตอันนี้แล้ว
ครับ
อันนี้ จะว่าไปนี่ถือว่าลำบากมากๆเลยนะเนี่ย
ครับ
ครับ
ในขนาดเนี่ยนะบ้านเมืองเขาหมดแล้วเนี่ยแต่ของยังต้องลำบากอยู่แล้วเนาะ
แต่ห้องน้ำยังเขาเขาได้ดีสูง
อืม อืม แม่แม่แม่นี่ใช่ลำมูลไหมป้าใช่ลำมูลไหม อ่ะอันนี้อะไรครับเนี่ย มัน อ๋อมันเออมาจากลำมูลนี่ครับ
เล็กหน่อยเองคนไหนครับอันนี้บอบมาเนาะ
นี่อีกไปอีกคนหนึ่งคนหนึ่ง
ม
แต่ก็มีในซอยเอง
ไปอีกไปอีกในซอย
อันนี้มห้าทับแปดชื่อเอ่อชื่ออะไร
ไม่ได้บอกข้อมูล
จุฑารัตน์อะไรภูลศรี
เด็กน้อยไม่มาใช่ไหมสี
ไปโรงเรียนแล้วเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อที่พอไปส่งกันเนี่ยที่รถรถกว้างกันเนาะ
อืม
นุ่นบอกว่ารอไม่ไหว
เออเออเออมีสอบเหรอวะ
โอเคครับ
มีสอบนี่ครับก็เลยบ่ได้รอ
ใช่ วันนี้เรียนภาษาเรียนภาษาจีนค่ะ
จ้ะ
โอเคครับก็มามาดูกับ
งั้นไปนะครับสวัสดีครับ
น้ำท่วม ขอบคุณครับครับขอบคุณมากๆครับสู่ใจสู่เด้อครับครับ